โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปพูดถึงอัปเดตข่าวสารของเกม เจ็ดบาปครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการปิดเซิร์ฟอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขาก็มีอัปเดตทางด้านเพจหลักเรียบร้อยแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอัปเดตอะไรบ้างเป็นอัปเดตแบบคร่าวๆครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามานะครับ ซี เอ็ม Picky นะครับเขาบอกว่าเราจะทำการปิดปรับปรุงระบบนะครับเพื่อมอบบริการเกมให้เสถียรยิ่งขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า ครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็การปิดปรับปรุงในครั้งนี้นะครับ จะใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงด้วยกัน ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ ถึงเวลาบ่ายสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กะเวลาดีๆนะครับ ใครที่จะเคลียร์อะไรในเกมก็เคลียร์ให้เสร็จก่อนเที่ยงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะปิดปรับปรุง สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะบอกคร่าวๆนะครับ แล้วรายละเอียดหลักทั้งหมดที่เข้ามาจริงๆ ในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เขาน่าจะประกาศอีกทีนึงสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็รู้แค่ว่าพรุ่งนี้จะมีการเริ่มเนื้อเรื่องบทใหม่นะครับในบทที่ เก้า แล้วก็นี่ครับระบบข้ามขีดจำกัดอัศวินครับปลดเป็น แปดสิบ ครับ ถือว่ามาเร็วมากนะครับ จากความรู้สึกส่วนตัวใครที่เคยเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับแล้วรู้เนี่ยก็ลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับ เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้ามขีดจำกัดอัศวินไป แปดสิบ เนี่ยมันมาพร้อมกับบทที่ เก้า หรือเปล่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขาก็บอกว่ามันจะมีการรีเซ็ต ซื้อเพชรนะครับหนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ปกติทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมที่สิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์ collabo สลามนะครับ หลักๆก็จะมีร้านขายเหรียญกิจกรรมสลามนะครับ เหรียญอัศวิน collabo ที่เหลืออยู่นะครับ เราจะไม่สามารถขายหรือใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีอยู่นะครับ เขาก็แนะนำว่าให้รีบใช้ให้หมดก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้ให้หมดนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพลาดกันครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีกิจกรรมสุ่มคัดสรรนะครับ สุ่มการันตี เอส เอส อาร์ Boss World นะครับ หรือว่า Boss Ifrit อันนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมเก็บค่าประสบการณ์อัศวินสลามนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ตัวละครแต่ละตัวนะครับ แล้วก็กิจกรรม drop ไอเทมแล้วก็กิจกรรมรูเล็ตเนี่ยก็จะหมดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นให้ครบครับแพ็กเกจริมูรุ collabo นะครับ แพ็กเกจการันตี เอส เอส อาร์ collabo กิจกรรมสุ่ม Step Up ของลีเดียก็หมดพรุ่งนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยกิจกรรมพัฒนาที่ได้สร้อย เอส เอส อาร์ ฟรีๆนะครับของเฮลบัมกับคิงก็จะหมดในวันพรุ่งนี้เช่นกันครับ ใครที่ยังไม่เล่นก็อย่าลืมไปเล่นครับ และสุดท้ายนะครับที่เขาประกาศก็คือคอนเทนต์บางส่วนที่เขาได้แจ้งล่วงหน้าในคลิปล่าสุดที่ผมได้มาบอกเพื่อนๆกันนะครับ เขาบอกว่ามันจะมาพร้อมอัปเดตครบรอบ หนึ่งร้อย วันในเดือนมิถุนายนนะครับ ตรงนี้ก็การันตีแล้วครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หวังว่าพรุ่งนี้จะเข้าเนี่ยก็ใจเย็นๆครับสำหรับคอนเทนต์ที่จะมาตอนครบรอบ หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ทีมลาดตระเวนกับตั๋วกวาดล้างนะครับ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ เราจะสามารถใช้ตั๋วเพื่อ skip ด่านได้ครับ แล้วก็ตั๋ว skip ด่านเนี่ยได้จากคอนเทนต์ลาดตระเวนที่จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันนั่นเองนะครับ สงครามบอสกลุ่มอัศวินสัตว์อสูรแอนเด็กนะครับ อันนี้ก็คือบอสกิลนั่นเอง เขาจะเปลี่ยนบอสตัวใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตบบอสตัวปัจจุบันนะครับ ก็อย่าลืมรีบไปตบกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเอาออกแล้วนะครับสำหรับบอสที่อยู่ปัจจุบันที่เราใช้เจดิโก้จิ้มจิ้มกัน แล้วก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันสุ่มอุปกรณ์ต่อเนื่องนะครับ หรือว่า Gacha อุปกรณ์นั่นเอง พร้อมกับฟังก์ชันแยกส่วนอัตโนมัติครับ ใครที่ดองเงินดองกุญแจไว้เยอะนะครับ พรุ่งนี้ก็จะสบายแล้วครับสำหรับกิจกรรมฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเชื่อมต่อไปยังฟอรัมแล้วก็ Channel เอส เอ็น เอส นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกคร่าวๆแค่นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการอัปเดตอื่นๆเนี่ยเขาจะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะครับ ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าพรุ่งนี้แล้วกิจกรรมข้ามขีดจำกัดอัศวินให้เป็นเลเวล แปดสิบ หรือว่าปลด max level เนี่ยมันก็จะมาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะอยากรู้นะครับว่าปลด แปดสิบ เราต้องใช้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไปดูมาจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งของที่ใช้ปลดเลเวล แปดสิบ นะครับ ก็จะใช้ของตามนี้เลยครับสร้อย เอส เอส อาร์ สาม อันนะครับ อันนี้ก็เหมือนทุกเลเวลเลย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะใช้สมุดหนึ่งเล่มนะครับเหมือนเดิม ส่วนไอเทมตกจากสงครามบอสเนี่ยก็จะเป็นปีกเทานะครับกับหูกระต่ายครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ขยันตีบอสนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเพื่อนๆควรเปิดบอสแล้วก็ไปตีได้แล้วนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าเยอะเลยนะครับ อย่างละ สามสิบ ชิ้นเลย ก็สำหรับข่าวสารอัปเดตในวันนี้นะครับ มันก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอเตือนเพื่อนๆอีกย้ำอีกรอบนึงสำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับ collabo ทุกอย่างนะครับ เราควรเคลียร์ให้เสร็จในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น achievement แลกของจากรูเล็ตอะไรพวกนี้ครับ เพื่อนๆควรจะเคลียร์ให้เสร็จวันนี้นะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ ตัวเกมมันจะชอบประกาศเวลาไม่ตรงนะครับ อันนี้เราก็ควรจะ save ตัวเองแลกให้เสร็จก่อนที่อีเวนต์มันจะเอาออกในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าไปอ้างอิงเวลาในเกมมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเพื่อนๆพลาดกันหลายรอบแล้ว ซึ่งรวมไปถึงตัวผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ